สวัสดีครับ พบกันเช้าๆอย่างนี้นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับ ช่วงที่สามของฟิตร่างกายสไตล์ตำรวจกับผมพันตำรวจโทสุรศักดิ์ จิระพรชัย นักกายภาพบำบัด สบสามกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลตำรวจ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดื่มน้ำและการออกกำลังกายนะครับ หลายคนไม่เข้าใจว่าการดื่มน้ำและการออกกำลังกายเนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไร บางคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าเสียเหงื่อแล้วก็จะมีน้ำไว้แล้วก็ดื่มอึกอึกอึกใหญ่ๆหมดไปทีหมดครึ่งขวดขวดใหญ่ลักษณะแบบนี้ มันมันมีข้อเสียของมันนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องเกี่ยวกับการดื่มน้ำและการออกกำลังกายอย่างที่ว่านะครับอันดับแรกเนี่ย พอเราออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนเราต้องเสียเหงื่อ ซึ่งเป็นน้ำซึ่งจะขับออกมาจากร่างทางร่างกายนะครับร่วมกับเกลือแร่ที่ออกมาดังนั้นเนี่ยภาวะที่ร่างกายขาดน้ำหรือเสียน้ำจากการออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราร้อนขึ้นน้ำที่มาจากเหงื่อเนี่ยมันจะช่วยระบายความร้อนเหมือนรถยนต์ครับ รถยนต์ก็มีหม้อน้ำเพื่อช่วยระบายความร้อนเพื่อไม่ให้รถเนี่ยร้อนเกินความจำเป็น บางครั้งบางคราวเนี่ยเราออกกำลังกายกันตอนเที่ยงเที่ยงเราแข่งกีฬากันหลายคนจำมีภาระที่ต้องออกกำลังกายหรืออยู่ในแดดนานๆเนี่ยการที่เราเสียเหงื่อมากๆเนี่ยบางคนเป็นลมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องสำคัญในการทานน้ำหรือการกินน้ำระหว่างออกกำลังกายก็คือ พยายาม จิบน้ำอยู่เรื่อยๆเป็นคำเล็กๆครับ ไม่ทานหรือดื่มน้ำเป็นอึกใหญ่ๆสาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเวลาทานน้ำในปริมาณมากๆเนี่ยมันทำให้เกิดอาการจุกครับ จุกเนื่องจากว่าน้ำในกระเพาะในกระเพาะเราเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วทำให้เวลาเราเหนื่อยเราหายใจแรงเนี่ยกระบังลมจะเคลื่อนที่ขึ้นลงลักษณะแบบนี้มันทำซึ่งจะสัมพันธ์กับการขยายตัวของปอดเราด้วยพอกระบังลมจะเคลื่อนที่ลงไป ลงไม่ได้ครับมันติดกระเพาะที่เต็มไปด้วยน้ำเพราะฉะนั้นการที่เราดื่มน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆดื่มค่อยๆอึกทีละอึกสองอึกเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายเราไม่ขาดน้ำครับ อย่ารอจนเรารู้สึกว่าโอ้หิวน้ำคอแห้งแล้วนั่นแสดงว่าร่างกายเราเริ่มเข้าสู่ภาวะที่เกิดการขาดน้ำแล้วการเติมน้ำเข้าไปในระยะสั้นๆเร็วๆเนี่ย ไม่มีผลเอ่อเขาเรียกว่าไม่มีส่วนช่วยที่ทำให้เรา ชดเชยน้ำที่เสียไปในในทันทีทันใด แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆเติมน้ำทีละน้อยพอน้ำพร่องเราเติมน้ำพร่องเราเติมน้ำพร่องเราเติมเราจะไม่ได้ต้องเทน้ำลงไปเป็นปริมาณมากๆลงไปดังนั้นเนี่ยมันจะ ลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะการจุก ทำให้เราออกกำลังกายไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดภาวะการขาดน้ำหรือเกิดภาวะเขาเรียกว่าจุกระหว่างที่ออกกำลังกายหรือทานน้ำเยอะๆเนี่ยควรจะ ควรจะทานน้ำเป็นอึกเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำเปล่า น้ำเกลือแร่หรือแม้กระทั่งน้ำหวานนะครับหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลมเพราะว่าน้ำอัดลมเนี่ยมันมีแก๊สอยู่ข้างในเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่สบายท้องนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญคือค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละน้อยๆนะครับน้ำในอุณหภูมิห้อง น้ำหวานนะครับเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นกลับมาสดชื่นได้อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าน้ำ มีองค์ประกอบและมีความสำคัญกับร่างกายเราหลังออกกำลังกายทุกครั้งอย่าลืมจิบน้ำนะครับอย่าดื่มน้ำคำใหญ่และพบกันใหม่กับสาระน่ารู้อย่างนี้กับ ฟิตร่างกายสไตล์ตำรวจกับผมพันตำรวจโทสุรศักดิ์ จิระพรชัยนักกายภาพบำบัดสบสามกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลตำรวจสวัสดีครับ